สวัสดีครับพบกับผมเฮ่รักเกษตรอินทรีย์นะครับอ่าวันนี้มาอยู่ในสวนของผมเองครับ ที่บ้านดอนเสียดอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ ครับนี่ครับสวนของผมครับ ก่อนหน้านี้ก็ให้คนอื่นกรีดนะครับ ให้คนอื่นกรีดไปพอดีเขากรีดแล้วเขาก็ ใช้ยาเร่งครับใช้ยาเร่งแล้วทำให้ยางไม่ค่อยมีน้ำยางครับไม่ค่อยมีน้ำยางไหล ออกมาแล้ว เรามารักษาด้วย กรดอะมิโนและไคโตซานครับ ส่วนนี้ ฉีดพ่นมาสี่ครั้งแล้วครับ สี่ครั้งแล้ว อาทิตย์ ฉีดอาทิตย์ละครั้งครับฉีดอาทิตย์ละครั้งแล้วเรามาดูว่าการเปลี่ยนแปลงของต้นยางมีอะไรบ้างครับการเปลี่ยนแปลงของต้นยาง ทำให้หน้ายาง ขาวขึ้นครับ เปลือกนุ่มครับกรีดง่าย ครับแล้วก็ ลาดำลาชมพูก็ หายไปครับไม่มีนะครับส่วนนี้จะไม่มีลาดำและลาชมพูครับ ครับแล้วเรามาดูว่าน้ำยางจะออกไหลดีไหมครับ แล้ว มาดูกันครับ วันนี้ วันนี้วันเรามาถ่ายคลิปกันก็ฝนตกนะครับอุปสรรคนิดนึงนะครับ ครับ ยางเรากรีดเป็นสองหน้านะครับเป็นสองหน้าเพราะว่ายาง อายุมันมากแล้วครับ อายุ ยางส่วนนี้ก็สิบห้าปีแล้วครับ ยางส่วนนี้สิบห้าปีแล้ว ดูดูครับดูน้ำยางครับดูน้ำยางของเรา ครับนี่ครับน้ำยางจะ เข้มข้นครับ เข้มข้น กรดอะมิโนและไคโตซานของเราครับ น้ำยางเข้มข้นหนัก เปอร์เซ็นต์ยางดีครับไม่มีน้ำเลี้ยง ครับ เราใช้จริงทำจริง เห็นผลจริง